นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะชาลีติฉิมพาลี จะมหาเถโร สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามา พลาพลังมามา โภคะมามา มหาลาโภ มามา สัพเพชนา พหูชนา ภวันตุเม นะชาลีติฉิมพาลี จะมหาเถโร สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามา พลาพลังมามา โภคะมามา มหาลาโภ มามา สัพเพชนา พหูชนา ภวันตุเม นะชาลีติฉิมพาลี จะมหาเถโร สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามา พลาพลังมามา โภคะมามา มหาลาโภ มามา สัพเพชนา พหูชนา ภวันตุเม นะชาลีติฉิมพาลี จะมหาเถโร สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามา พลาพลังมามา โภคะมามา มหาลาโภ มามา สัพเพชนา พหูชนา ภวันตุเม นะชาลีติฉิมพาลี จะมหาเถโร สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามา พลาพลังมามา โภคะมามา มหาลาโภ มามา สัพเพชนา พหูชนา ภวันตุเม นะชาลีติฉิมพาลี จะมหาเถโร สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามา พลาพลังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนา พหูชนา ภวันตุเม